승리를 향해 힘차게 외쳐봐. 눈부신 태양 아래 하나 된 붉은
วันนี้สนุกมากแล้วก็จริงๆแล้ว ปีที่แล้วเราไม่ได้มาด้วยแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกสำหรับเบนกับ Big Mountain นะครับแต่ว่าก็พูดถึงโบนันซ่าก็ได้มาเล่นหลายหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ สนุกทุกครั้งแล้ววันนี้รู้สึกว่า สนุกมากตั้งแต่บรรยากาศตั้งแต่รถเข้ามาในงานก็เจอชิงช้าสวรรค์เจอพารามอเตอร์อะไรแบบนี้รู้สึกแบบตื่นตามากก็สนุกดี ก็แน่นอนก็ช่วงปลายปีก็ต้องมีเทศกาลอย่างเงี้ยก็ศิลปินก็มีอยู่ไม่กี่วงก็ต้องสลับสับเปลี่ยนไปมอบความสุขให้กับทุกคนนะครับก็ถือว่า ก็ดีใจแล้วที่ได้รับเกียรติจากผู้จัดรวมถึง ทุกๆคนที่มาดูเบนนะครับก็ต้องขอบคุณ ชอบทุกงานนะครับเพราะว่าได้เงิน เปล่าพูดเล่นคือจริงๆแล้ว ก็ชอบทุกงานคือเรา เป็นนักร้องเราชอบร้องเพลงแล้ววันไหนเราไม่ได้ร้องเพลงมันก็ก่อยๆไม่มีอะไรทำก็วันไหนมีงานก็ได้ร้องเพลงก็ได้เจอกับผู้คนที่ชอบเพลงเราก็สนุกก็มีความสุข
วันนี้รอดูเพลงพิเศษ
วันนี้เราดู Soul After Six อยากดูมากคือไม่ได้ดู Soul After Six เล่น ครั้งสุดท้ายที่ดูก็คือคอนเสิร์ตใหญ่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวซึ่งนานมากแล้วแล้วก็วันนี้ก็จะมีโอกาสได้ดู Soul After Six ทั้งวงอีกทีหนึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นมากก็อยากจะดูแล้วก็เชื่อว่าคนก็มารอดู Soul After Six เยอะเหมือนกัน วันนี้เจอศิลปินหลายคนเลยทั้งต่อทั้งแซมทั้งตู่รวมถึงพี่ๆ ETC อะไรแบบนี้ก็ได้พบเจอพี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันนะครับก็รู้สึกอบอุ่นดีแล้วก็ได้เจอพี่ปึ่งพี่ปิงปองด้วยก็มีความสุขเดี๋ยววันนี้เราจะมีความสุขเหมือนกับว่าได้เป็นคนที่มาดื่มด่ำกับความสุขของเทศกาลนี้อีกหนึ่งคน
อัลบั้ม Soul After Six กับอัลบั้มเป็นใครจะออกก่อนกันจ้ะ
คิดว่าเบนนะครับก็เดือนมีนาปีหน้าก็จะออกอัลบั้มชุดใหม่แล้วก็ฝากติดตามด้วยสำหรับใครที่ติดตามผลงานของเบน ชลาทิศนะครับก็อัลบั้มชุดใหม่เบนบราเร็วๆนี้
เก่าๆแล้วยังคิดร้าย ทำร้ายหัวใจเก็บไว้ทำไมเล่าเธอ ถ้า เธอ ถามใจตัวเธอเองดีๆว่าต้องการกันหรือเปล่า เมื่อไม่มีใคร และคราวนี้คงมีแต่เรา ที่จะตอบ สิ่งนั้น เลือกทางเดินเส้นไหนให้กับตัวเอง ชมความเจ็บช้ำที่ในอดีตนั้น ให้มันเป็นบทสอนในตัวและหัวใจ ฉันไม่เคยจะคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ No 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 ตลอดชีวิต ที่สอนในตัวของฉันนั้นมีความแข็งแรง เรียกพลังที่อ่อนแรงให้ฟื้นคืนกลับมาให้รู้ว่าเรื่องความรักนั้นเป็นเรื่องธรรมดามีสิ่งที่ทุกข์ ตลอดชีวิต
วันที่ผ่านกันไป มันมีความสุขและความเข้าใจ ความสัมพันธ์ ความชิดใกล้ บอกเรา
ในจิตใจ ที่มีต่อเธอ มันเสมอ อยู่เคียงเธอเหมือนเป็นเงา ความรู้สึก นั้นบอกว่าเรา รักกัน
สิ่งที่ใจฉัน นั้นหวานเกินคำพูดจา แสงสวยกันจะไปหา จึงได้มา รักเธอ
ไว้ ปล่อยให้มันละลายให้ฉันและเธอเริ่มใหม่ วันดีๆและความสดใส ไว้เป็นคำสัญญา และยังคอยเพียงวันเวลาไม่อ่อนไหว รอเพียงวันที่ใจเข้มแข็ง และแข็งแรงดังภูเขารู้ฉันรู้ดี อย่าเลยรู้ว่าเธอ เปลี่ยนไปคิดถึงไป กับเขา
สวัสดีครับพวกเรา Soul After Six นะครับผมบิ๊กครับ
ปิงปองครับ
ปึ่งครับ
คอนเสิร์ตที่ใหญ่ขนาดนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่วะพี่ปึ่ง
ก็ถ้าเป็น festival ก็ครั้งแรกอะครับ
อ๋อไม่เคยเล่น Fat Fest ด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่
น่าจะหลายครั้งแล้วล่ะครับ
ก็หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วครับแต่ว่ามันนานมากแล้วจนเราจำไม่ได้แล้วครับแต่ว่าก็เล่นมาหลายครั้งแล้ว10 ปีเบเกอรี่ก็เล่น ใช่ไหมครับ ตื่นเต้นไหมครับผมไม่ตื่นเต้นครับผมอยากเล่นครับรู้สึก <laughs> มีความสุขมากกว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกันครับอยากเล่นครับ
ครับ
ก็ตื่นเต้นครับเพราะอย่างที่บิ๊กบอกครับคือ ไม่ได้เล่น คอนเสิร์ตที่เป็น festival อย่างนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็แค่ยืนดูอยู่นี้ก็มีความรู้สึกว่าสัมผัสถึงความสนุกสนานนะฮะในรูปแบบของ festival นะฮะแล้วก็คิดว่า Big Mountain เนี่ยเป็น festival ที่ถือว่าเป็น festival ที่ใหญ่มาก
มันใหญ่จริงๆ
ครับ
ครับ
ครับก็อีกสักพักครับ
<laughs> คือตอนนี้ก็มีแล้วครับมีเป็นเค้าโครงบ้างนะครับตอนนี้ก็ปิงปองกับพี่ปึ่งก็กำลังทำเนื้ออยู่นะครับก็กำลังแต่งเนื้ออยู่แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันเป็นการทำที่แบบว่า เรายังไม่ได้คุยกับค่ายไหนนะครับน่าจะทำกันเองเหมือนชุดแรกก็คือทำกันเอง3เพลงแล้วเราก็ไปคุยกับเบเกอรี่นะครับถึงได้เข้าค่ายชุดนี้ก็น่าจะเหมือนกันอันนี้มันจะเป็นแค่ซิงเกิลก่อนแต่อาจจะมีประมาณสักเพลง2เพลง3เพลงนะครับแต่ว่าก็จะทำกันเองก่อนแล้วค่อยไปคุยกับค่ายคือทำให้เสร็จไปเลยสำเร็จไปเลยแล้วค่อยคุยอีกทีหนึ่ง ประมาณช่วงไหนต้องถามคนแต่งครับ
คือตอนนี้อย่างที่บิ๊กเล่าให้ฟังนะครับว่ายังเป็นโครงอยู่นะครับ คงจะยังประมาณการลำบากครับ คือเวลามีคนถามปึ่งก็จะบอกว่าปีหน้าครับ
ปีหน้าคือ51นะ
อะไรนะครับ
11หรือ12ค่ะ
คือปีหน้าเนี่ย
ปีหน้า 11หรือ12
2554 ครับน่าจะมีความคืบหน้าครับ
ปีหน้าครับรับประกันว่าปีหน้าครับจะพยายามเคี่ยวเข็น2คนนี้ให้แต่งเนื้อให้เสร็จเร็วๆครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยอยากเล่นดนตรีมากแล้ว2คนนี้ก็อยากครับแต่ว่าตอนนี้มันติดด้วย หลายอย่างครับภารกิจส่วนตัวด้วยเลยยังไม่มีเวลาทำกันตรงนี้แต่ว่าคิดว่าปีหน้าน่าจะขยับกันได้เยอะแล้วครับ อ๋อของผมก็คงไม่ต้องบอกเนาะของปิงปองดีกว่า
ครับก็ทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ปิงปอง คั่วไก่ใจโกะนะครับ RCA นะครับทำไมไม่ขายของเลยครับคั่วไก่ใจโกะนะครับไปกินกันได้นะครับอยู่ RCA นะครับโซนไหนครับ
ครับแถวแถว
โซนไหนครับ
RTA ครับ
<laughs> ไม่บอกอีกโซน F ครับโซน F เลยโรงหนังมานะครับแถวแถวโรงพักมักกะสันนะครับว่างๆไปทานกันขอไม่ปึงแล้วครับ
ก็เหมือนเดิมครับทำงานประจำเหมือนเดิมครับครับผม ก็ของบุรินทร์นี่ก็รอเพลงผมเพลงสุดท้ายนี่เกือบ2 ปีนะครับเพลงเดียวเนี่ย <laughs> คือเป็นคนทำงาน ช้ามากๆครับตอนนี้เริ่มพัฒนามานิดนึงแล้วครับ
คือตอนนี้ทำเพลงหลังจากทำเพลงบูรินเสร็จเนี่ยสมาชิกในวงก็เริ่มออกอาการงอนกันแล้วเพราะว่าแหมเพลงคนอื่นนะทำเร็วเชียวนะมึง <laughs> เพลงตัวเองเนี่ยเมื่อไหร่จะเสร็จสักที
ไม่ใช่แค่สมาชิกในวงแฟนเพลงก็รู้สึก
ครับก็คือทำให้คนอื่นเขาได้แต่ของตัวเองเนี่ยไม่ยอมทำสักทีตอนนี้สัญญาครับว่าจะตั้งใจรีบทำให้เสร็จโดยเร็วครับ
อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ หากจะไป ตัวฉัน หมดสิ้นอยากให้ความทรงจำที่เธอให้ไว้ ช่วยทอแสงประกายทุกวัน เพราะเพียงความอบอุ่น จากเธอไม่นานจะต่อเติมความสัมพันธ์ฉันได้ สวัสดีครับ มีคนดีๆนับร้อยพัน แต่เธอกับฉัน เธอไม่หาที่ไหน สิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่า หัวใจแค่เราสองเราแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป ยังใจ ถึงแม้ เวลา ล่วงเลยผ่านมาสักเท่าไหร่ แต่แล้วทำไม ฉันยังตัดใจ ไม่ได้เลย บ่อยครั้งที่ฉันยังคงรู้สึก ลึกลงไป ข้างในหัวใจ ว่าเธอยังคงอยู่เคียงข้างกายท้ายสัมผัสนี้ มีเพียงแค่มีฝัน ถึงวันจากลาหมดเวลาแล้วที่มีให้กันต่อจากวันนี้ กับคนที่สองเรา ต่างมี ที่เคยผ่านมาหมดเวลาแล้วถึงเวลาแล้วหมดแล้วจริงๆ
เห็นเพื่อนๆวงคลาสอยู่ตรงนี้นะครับ เรามีเวอร์ชันวงแคลสนะครับ ซึ่งตอนนั้น แบงค์ไม่ว่าเลยใช่ไหมครับ เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีกันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกๆสิ่งที่รัก ล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาคืนสุดท้ายเพราะมันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจ แค่รู้สึก แต่ไม่ต้องหยุดพักปล่อย สิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ ร้องให้ฟังแล้วเขาไม่ชอบหรือยังไงฮะ
เขาไม่ชอบเขารุมด้วยตอนนั้น
ก็เลยเป็นเพลงแบบนี้แหละ
อัลบั้มใหม่นะครับต้องเล่นเพลงเดียวกันไปก่อนนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเพลงนี้ยังไงก็คลาสสิกนะครับ อยากจะชวนทุกคนลุกขึ้นมาเต้นกันหน่อยแล้ว ใครหลับอยู่ช่วยปลุกหน่อยครับช่วยปลุกหน่อยครับ พี่ครับ AC ได้แล้วครับพี่ได้ครับ ขอดังๆนิดหน่อยเอาให้คนที่หลับอยู่ตื่นขึ้นมาเลยนะครับ เอามาเลย เอามาเลย ใครมีลูก ใครมีลูกสาว ถ้าเขามีเวทมนต์ทำให้เธอประทับใจ หากฉันมีแค่ใจขอให้เธอกรุณา ตัวเธอไปที่ใดใครก็อิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า
มาโอยโอยสุขภาพหัวใจจะสู้กับใครก็ได้โอยฐานะมันปานกลางถึงกับจะล่างแล้วโอยไม่มีรถยนต์โดยสารขาดปัจจัยทั้งหมดที่มีอย่างเดียวก็มาตรฐานนั่นคือความรักของชายไทยไม่มี option เป็นคุณนามสกุลก็แพ้ใครแข่งบุญวาสนาก็แข่งไปถ้าแข่งกันรักเธอและผมไม่แพ้ชายได้
มาทำไมอายบ้างนะ นอ ตอนกลับคืนมา ตอนจะไปไม่ลา ไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนนั้นน้ำตาร่วงเปลี่ยนเป็นโหดพวงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวขาดไทยให้มือเดือดกา สุดจะยากกับตา ทำไม
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงเดินหน้าเศร้าหมดอะไร คิดว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันว่าจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารเสียนี่
ส่งท้ายนะครับของเรา ETC แล้วในช่วงนี้ อยากจะพบสักคนที่เข้าใจ ไม่ต้องพร้อมต้องดีมากมาย อาจจะทิ้งกันอาจจะลบกันเขายังไม่ไปไหน อยากจะพบสักใจที่เข้ากัน อยู่กับฉันรักกันเรื่อยไป อยากแค่แวะมาฝากแค่น้ำตาข้างคาในหัวใจ ดังฟ้า จะแค่เพียงต้องการไกลกัน ให้ฉัน ต้องพบเจอแต่ความเจ็บช้ำใจ จนไม่รู้ ว่ารักแท้หน้าตาเป็นเช่นไร ก็ยังไม่พบเจอใคร ที่รักกันจริงสักที จะมีไหม ใครยังไม่แฟนจะร้องแก้เคล็ดหน่อยแล้ว จะมีไหม สักใจ เธอ ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที ไม่รู้จะเจอเมื่อไร ก็เฝ้าแต่ทางว่าได้แต่ทางจากฟ้า จะมีไหม สักคนมา
เปลี่ยนชีวิต ของฉันเธอคือใคร ที่จะรักจริงไม่ทอดทิ้งกันอยากจะรู้ จะมีไหม สักใจเธอได้เจอเธอ อยากรู้เธอคือใคร ที่จะเป็นรักสุดท้าย ของฉันจริงๆสักที